ในวันศุกร์ดิบนะคะ ในวันที่ผู้กองเนี่ยยุ่งๆกับงานบวชของน้องโลมานะคะ ก็เตรียมงานในคืนวันเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นวันศุกร์ดิบเนี่ยจนถึงประมาณสัก5 ทุ่มนะคะ ก็หลังจากที่ดูแลเพื่อนๆที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ เข้าที่พักซึ่งผู้กองเนี่ยจองที่พักให้เพื่อนๆไว้ แล้วก็ส่งเพื่อนๆเข้าที่พักแล้วเนี่ยนะคะ ผู้กองก็เป็นห่วงน้องแมวที่บ้านนะคะช่วงกลางวันเนี่ยจนถึงค่ำเนี่ยนะคะ ผู้กองก็ให้โต้งเนี่ยมาดูแล แล้วระหว่างทางที่ผู้กองเนี่ยเดินทางจากวัดที่พระโลมาบวชเนี่ยก็คืออำเภอวัดสุราษฎร์รังสรรค์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านผู้กองที่อำเภอในตัวเมืองอำเภอพระนครศรีอยุธยาเนี่ยค่ะ ระหว่างทางเนี่ยก็ตาดีนะคะ ไปเห็นเจ้าหมาพันธุ์ตัวเนี้ยอยู่กลางสี่แยกบายพาสที่จะเลี่ยงเมืองไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็พอดีมีลูกสาวมีลูกคลื่นนะคะ แล้วก็เพื่อนของลูกคลื่น แล้วก็ น้องทานตะวันเนี่ยเป็นลูกสาวของลูกชายของน้องชายผู้กองนะคะ ก็เลยแวะรถนะคะ แล้วก็ดูซิว่าเราจะทำยังไงกับน้องหมาตัวนี้ดี แล้วน้องหมาตัวนี้เป็นหมาพันธุ์แน่นอนนะคะ แล้วลักษณะเนี่ยหิวโซมาก พอจะที่เห็นเนี่ยคือเขาพยายามวิ่งเอาจมูกเนี่ยดมนะคะ ตามพงหญ้าเพื่อจะหาเศษอาหารแน่นอน แล้วที่น่ากลัวมากคือวิ่งข้ามถนนไปฝั่งนู้นทีฝั่งนี้ทีนะคะ ซึ่งพอเข้าไปจะจับตัวเขาเนี่ยเขาก็วิ่งหนีนะคะ ผู้กองก็เลยให้ลูกๆลงจากรถนะคะ แล้วผู้กองเนี่ยจะขับรถไปดักหน้าเพื่อต้อนเขาไว้นะคะ แล้วก็ ค้นหาในรถแล้วเนี่ยเราไม่มีอาหารอะไรในรถเลยนะคะ จะอาหารแมวสักซองก็ยังดีนะคะ เพราะว่าถ้ามีกลิ่นอาหารแรงๆเนี่ยเขาต้องเข้าหาเราแน่นอน ตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณ5 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าบนท้องถนนเนี่ยมีรถขับค่อนข้างเร็วมากด้วยความที่ถนนโล่งนะคะ แล้วก็ รถก็เลยทำความเร็วกัน ผู้กองก็ขับมาดักหน้านะคะ
ระวังรถลูก มา มามาหาแม่เร็ว มามานี่เร็วเร็วลูกเร็ว มามามา
ระหว่างที่พยายามต้อนเนี่ยก็มีหลานคนหนึ่งชื่อทานตะวันเนี่ยเสนอความคิดมาว่า ให้ป้าเนี่ยเขาจะเรียกผู้กองว่าป้านะคะ ป้าให้ขยำถุงก๊อบแก๊บให้มีเสียงดังๆนะคะ เขาจะได้เข้ามาหา แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะคะ ต้องขอบคุณหลานคนนี้มาก
มีหมา
ใจเย็นลูกใจเย็นมาไป มาลูกมามามาไหนแม่ดูนะ แม่ดมให้ดมก่อน
โอ้ขอโทษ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 
เดี๋ยวถ่ายตาล่าแม่
เอาละแม่
ไม่ถึงลูกจับยังได้แล้วได้แล้วมาลูก
อะไรยังได้ไหม
นะโอเคโอเคไหนไหนระวังรถ
เขาให้จับไหม
โอเคโอเคไหนมามามาไหนแม่ดูเนี่ยแม่ดมแล้วไม่รู้ว่าลูกโดนหลอกก็เดินหนีอ่ะมานี่ลูก
เอ้า
พอดมแล้วรู้ว่าโดนหลอกก็หนี
หนู
ลูกมามาได้กลิ่นไหมเห็นไหมมีฉี่หมาพอดีมามาขอจับหน่อยนะมาขอจับแล้วลูกมาขอจับหน่อยขอจับหน่อยนะมามาลูกมาไหนนี่นี่ลูก
แม่ระวัง
มาใจเย็นใจเย็นลูกมามา มาโอ้โห แผนตะวันใช้ได้เว้ย มาลูกมา ลูกมาลูกมา มาลูกลูกลูก อุ้ย
โอ้ย
อย่าเพิ่งจับได้เลย
ระวังระวัง
คือจับก็ต้อง มาลูกมาเราเกือบแล้วล่ะมา ถ้ามีของกินมาคือได้เลยนะ อ่ะ
มานี่เร็ว
คือรู้แล้วว่าโดนหลอก
ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะแผนของน้องทานตะวันเนี่ยบอกให้ใช้ถุงก๊อบแก๊ปเนี่ยก็ดีนะคะตอนแรกเนี่ยเขาวิ่งหนีไปไกลๆเลยจนเราต้องขับรถตามนะคะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ย
มาเร็ว
ด้วย เสียงของถุงก๊อบแก๊ปเนี่ยทำให้เขาหยุดอยู่กับพวกเรานะคะ
ไปบ้านกันนะลูกโอ้ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวแม่นะ
โอ้ระวังระวัง
โอเคโอเคโอเคแม่ค่อยๆอุ้มนะแม่ค่อยๆอุ้มนะใจเย็นนะไม่กัดนะ
ระวังระวัง
แม่ค่อยๆอุ้มนะไปด้วยกันนะโอเค โอเคโอเคลูก
อึ๊บอึ๊บอึ๊บมามามา
โอเค ไปเอาไว้แล้วใคร
ไปไหนอะ
ไปด้วยกันเลยลูก
ไม่เอาไว้ข้างหน้าไหม
เอาเนี่ยแหละเอาไว้กับเธอนี่แหละอ่ะ
อ่ะ
ไม่ต้องกลัวนะลูกนะโอ้ต้องนานกว่าจะเชื่อใจนะลูก กลับบ้านนะหิวใช่ไหมเดี๋ยวที่บ้านมีแฮมลูก
ไปไป
ไปอ่ะ อย่างนี้นะลูก อ่ะอย่าให้หลุดอีกนะลูกเดี๋ยวโอเคลูก
อืม ไป
ไป
เอาไว้แล้วใครเอาไว้ข้างหน้าเลย
ไป เอาไว้
ไปด้วยกันเลยลูก
เอาไว้ไปด้วยกันลูกไป
จะมีมุมกล้องหลายมุมนะคะเพราะว่ามีหลานแล้วก็จะเห็นมุมกล้องหลายมุมนะคะเพราะว่ามีทั้งลูกและหลานเนี่ยช่วยกันถ่ายคลิปไว้นะคะด้วยความสงสารน้องตัวนี้นะคะดูไม่แน่ใจว่าจะถูกทิ้งมาหรือว่าหลงทางหรือว่าเกิดเหตุใดขึ้นกับเขาถึงได้มาวิ่งอยู่ข้างถนนด้วยความหิวโซแบบนี้นะคะแล้วตามเนื้อตามตัวเนี่ยดูไม่สะอาดเลย
โอ้ไม่คิดว่าจะจับง่ายๆเลย
โอ้ดูหน้าตา
โซมเชียว
แสดงว่า
ตาโหลเลย
เดี๋ยวที่บ้านมีแฮมที่บ้านมีแฮม
มันโดนทิ้งอะด
ตาโหลเลย
ิ
ไปลูกไป
โอ้หนู
เสียงที่ไอคอกแคกก็คือเสียงของพี่ลูกคลื่นนะคะพอดีเพิ่งหายจากไข้หวัดใหญ่แล้วก็จะต้องมาจัดงานบวชให้พระโลมานะคะระหว่างทางก่อนจะถึงบ้านนะเราก็แวะเซเว่นนะคะเพื่อซื้ออกไก่ให้น้องหมาตัวนี้นะคะแล้วก็เขาก็กินด้วยความหิวโซแล้วพอขึ้นรถมาเนี่ยเหมือนหมาเคยมีเจ้าของแน่นอนนะคะพอเจอแอร์เนี่ยก็นอนซุกนะคะแล้วก็เดินมานั่งตักผู้กองซึ่งผู้กองเป็นคนขับรถอยู่ตอนนี้รถจอดอยู่นะคะก็ปลอดภัยแล้วก็ น้องตะวันเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยก็กำลังจะจิ้มอกไก่ให้น้องตัวนี้นะคะด้วยความหิวมากๆก็กินไปถึง2ชิ้นทีเดียว
อากาศหาบ้าน
ต้องอมด้วยจะได้ไม่เค็ม
เดี๋ยวจะได้เงินรางวัลสัก50,000 20,000มั่ง
เออ
ไป
ไม่หมดที่บ้านจะอมไก่ให้ก่อนให้หมากินใช่จะได้จืด
จริงเหรอ
เดี๋ยวจะจืดด้วย
ๆเอ้
โอ้ย
ย
โอ้กินได้เหรอ
น้องอกไก่
ที่บ้านน่ะมีไอ้อะไรนะ
เพราะว่าสีขาว
ไอ้แผ่นเป็นเบคอนอะไรพวกนั้นน่ะอยู่เต็มเลยอ่ะ
เมื่อกี้ตะวันบอกว่าให้ชื่อตาลปัตร
สารพัด
ก็เป็นอันว่าจะต้องรับน้องตัวนี้นะคะ กลับไปไว้ที่บ้านก่อนนะคะ แล้วก็จะลองประกาศหาเจ้าของดูใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ รบกวนช่วยแชร์ไปนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นหมาที่เคยมีเจ้าของ แล้วเจ้าของอาจจะตามหาอยู่ หรือว่าเพราะว่าเขาป่วยดูไม่สวยเลยถูกเอามาทิ้ง หรือว่าหลงทางมาเพราะว่าเสียงพลุเสียงประทัดเหมือนน้องจินนี่ของผู้กองที่หายออกจากบ้านไปนะคะ ก็ฝากกันช่วยแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเขาเป็นเจ้าของจริงๆแล้วก็รักเขาแล้วก็เป็นห่วงเขาอยู่เนี่ยจะได้เห็นแล้วก็จะได้มารับเขากลับไปเลี้ยงที่บ้านอันอบอุ่นเหมือนที่เขาอาจจะเคยอยู่มานะคะ เรื่องชื่อของน้องหมาตัวนี้นะคะ เป็นเพศผู้นะคะ แล้วก็เป็นหมาพันธุ์ที่ผู้กองไม่รู้จักว่าพันธุ์อะไร เพราะไม่เคยเลี้ยงหมาพันธุ์แมวพันธุ์ มีแต่เก็บมาแบบนี้ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ตัวเขาจะค่อนข้างตัวใหญ่ตัวยาวทีเดียวนะคะ แต่ว่าลักษณะผอมโซมาก แล้วขนเนี่ยจับเป็นก้อนๆเหมือนหลงทางหรือว่าหากินเองมาน่าจะเกือบไม่เกิน น่าจะเกิน2สัปดาห์แล้วด้วยซ้ำผู้กองว่าเขาไม่น่าจะเพิ่งหลงเพิ่งจะหลุดออกจากบ้านไหนมาก็ตาม น่าจะใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนแบบนี้หรือว่าไป ซัดเซพเนจรแบบนี้มาเกิน2สัปดาห์นะคะ ดูจากสภาพร่างกาย เด็กๆเนี่ยก็ถกเถียงกันเรื่องชื่อนะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ย3คนเนี่ยพร้อมกันตั้งชื่อน้องหมาตัวนี้ว่าก๊อบแก๊บนะคะ ซึ่งผู้กองนะก็ขอค้านเลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ดิบ เป็นวันที่พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ผู้กองดีใจที่สุด แล้วก็เป็นมงคลที่สุดในชีวิตเลยก็คือพระโลมาซึ่งเป็นลูกชายของผู้กองเนี่ยได้บวชนะคะ แล้ววันนี้นะคะก่อนที่จะถึงวันบวชพระพรุ่งนี้เรากลับเจอน้องหมาตัวนี้นะคะ ก็เลยขออนุญาตตั้งชื่อเล่นว่าน้องก๊อบแก๊บนะคะ ส่วนชื่อจริงเนี่ยให้ชื่อว่าลูกบวชนะคะ หากเจ้าของนะคะเห็นคลิปแล้วก็ คิดว่ามีหลักฐานมาแสดงว่าเป็นน้องหมาของตัวเองมาก่อนเนี่ยผู้กองยินดีส่งคืนให้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ผู้กองเลี้ยงน้องลูกบวชหรือว่าน้องก๊อบแก๊บเนี่ยไว้ในโรงรถนะคะ เพราะว่าแล้วก็จะกันบริเวณให้น้องๆในบ้านเนี่ยน้องๆตัวอื่นที่ผู้กองมีอยู่7ตัวในบ้านเนี่ยไม่มายุ่งกับเขานะคะ เพราะว่าไม่ฉะนั้นจะถูกรังแกได้ ก็อาจจะสร้างความคุ้นเคยไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยคิดว่าน้องลูกบวชหรือว่าน้องก๊อบแก๊บเนี่ยจะถูกกับหมาในบ้านผู้กองแล้วก็จะสามารถอยู่ด้วยกันได้นะคะ หากไม่มีใครมาขอติดต่อรับนะคะ แล้วก็กินเก่งมากนะคะ อาหารเม็ดเนี่ยบางทีเนี่ยทั้งคืนเนี่ยเทไว้เกือบกิโล พอเช้ามาเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เป็นคงจะอดโซมานาน แล้วก็ ตอนนี้ผู้กองกำลังยุ่งเรื่องงานนะคะ ก็ยังไม่ได้มีเวลาที่จะทำกับข้าวดีๆให้เขากิน แล้วคืนนี้พรุ่งนี้เราต้องตื่นกันตอนตี 3นะคะ เพื่อวิ่งกลับไปที่วัด แล้วก็ไปเตรียมงานบวชแต่เช้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็จะมี ลูกแล้วก็หลานนะคะ แล้วก็เพื่อนของลูกคลื่นเนี่ยมานอนที่บ้านนะคะ ในส่วนของน้องแมวเนี่ยบ้านอาจจะรกไปสักหน่อยนะคะ เพราะว่า วันสองวันที่ผ่านมาค่อนข้างยุ่งกับการเตรียมงานบวชให้พระโลมานะคะเนี่ยน้องทั้ง3คนเนี่ยก็เตรียมปูที่นอนแล้วก็นอนด้วยกันกับน้องแมวแบบนี้แหละบ้านเราเนี่ยดูแลแล้วก็เลี้ยงน้องแมวแบบนี้นะคะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะฝากช่วยกันแชร์เพราะว่าจะได้มีคนเห็นคลิปนี้เยอะๆแล้วถ้าหากว่าน้องลูกบวชเนี่ยเขามีเจ้าของที่กำลังตามหาอยู่หรืออย่างใดก็แล้วแต่ซึ่งเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าน้องลูกบวชเนี่ยมายังไงถูกทิ้งหลงทางมาถูกทิ้งเพราะว่าแก่แล้วซึ่งอายุเนี่ยผู้กอง ดูแล้วก็ไม่น่าจะแก่นะคะน่าจะเกิน5ปีแต่ว่ายังดูไม่ได้แก่มากแต่สภาพขนเนี่ยแย่มากผู้กองคิดว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาผู้กองจะอาบน้ำและอาจจะพาไปร้านตัดขนนะคะเพราะว่าผู้กองไม่สามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้แล้วก็เที่ยงคืนกว่าเนี่ยเราต้องรีบนอนเพราะว่าเดี๋ยวตี 3เนี่ยเราจะต้องรีบตื่นเพื่อไปกลับไปที่วัดที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะบ้านผู้กองเนี่ยอยู่ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะในเมืองนะคะจะต้องขับรถไปที่วัดนั้นเพราะว่าผู้กองเนี่ยเป็นคนที่นั่นบ้านเกิดอยู่ที่นั่นตายายอยู่ที่นั่นก็เลยพาพระเนี่ยไปบวชที่นั่นเพื่อให้ตายายเนี่ยได้มีความสุขกับการเห็นพระเนี่ย ได้บวชเป็นพระแบบนี้นะคะก็เสียงผู้กองเนี่ยยังไม่กลับมาดีมากนักเลยนะคะเพราะว่าค่อนข้างเหนื่อยมากกับการเตรียมงานจนกระทั่งงานสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีส่วนเรื่อง คลิปเรื่องงานบวชของพระโลมาที่หลายๆท่านบอกว่าอยากดูแบบเต็มๆเดี๋ยวผู้กองมีเวลาว่างจะตัดต่อให้ดูแบบคลิปเต็มๆยาวๆกันไปเลยนะคะว่า ในงานของพระโลมาเนี่ยมันมีพิธีการอะไรอย่างบ้างนะคะซึ่งอาจจะแตกต่างกับพื้นเพจังหวัดอื่นๆนะคะแล้วในส่วนของผู้ติดตามนะคะที่ร่วมทำบุญกับงานบวชของพระโลมามาเนี่ยนะผู้กองกำลังมีความคิดว่าวัดเนี่ยเขามีโครงการก็คือเผาศพให้ศพไร้ญาติเนี่ยฟรีนะคะผู้กองอยากจะขออนุญาตรวบรวมเงินตรงนี้เดี๋ยวผู้กองจะขออนุญาตไปถวายพระอาจารย์เจ้าอาวาสนะคะเพื่อให้ท่านเนี่ยนำไปใช้ในการเผาศพของศพไร้ญาตินะคะซึ่ง ศพไร้ญาติเหล่านี้จะไม่มีเงินในการที่จะมาฌาปนกิจศพนะคะซึ่งพระอาจารย์เจ้าอาวาสที่วัดที่น้องโลมาบวชอยู่เนี่ยซึ่งเป็นญาติกับตัวผู้กองด้วยนะคะท่านมีโครงการดีๆแบบนี้นะคะน้องโลมาพระโลมาบอกว่าที่วัดเนี่ยมีการเผาศพแทบทุกวันเลยนะคะเพราะว่าเป็นศพไร้ญาติเหล่านี้นะคะผู้กองจะขออนุญาตรวบรวมเงินที่ผู้ติดตามเนี่ยร่วมงานบวชน้องโลมาพระโลมามาเนี่ยนะคะผู้กองจะใช้ถวายพระอาจารย์ทั้งหมดแล้วก็จะให้พระอาจารย์นำไปใช้ในการเผาศพไร้ญาติตรงนี้แล้วเดี๋ยวผู้กองนำเงินไปถวายเมื่อไหร่เนี่ยยอดเท่าไหร่เนี่ยผู้กองจะแจ้งให้ทราบแล้วก็จะนำคลิปจะขออนุญาตพระอาจารย์เจ้าอาวาสเนี่ยนำคลิปมาให้พี่น้องดูกันว่าผู้กองได้นำเงินจำนวนนี้ไปถวายให้ท่านเพื่อในการ ใช้ในภารกิจในโครงการของวัดในการเผาศพไร้ญาติแบบนี้นะคะ ก็จะได้บุญไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าในงานอุปสมบทของพระโลมาเนี่ยก็จะมีผู้กองมีพี่น้องหลายคน ก็จะมีคนนู้นคนนี้ช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็เลยดูเป็นงานใหญ่ขึ้นมา คุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตาม หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวหรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้นะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
มาเร็วๆมา มา มา ระวังรถ ระวังรถลูก มา มา มาหาแม่เร็ว มา มานี่เร็ว เร็วลูกเร็ว มา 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 ก็จะจับได้แล้ว
กลับบ้าน
มาถ่ายตอนเลี้ยวรถกลับ
กลับบ้านกลับบ้าน
แนวทั้งแนวตั้งและแนว เราก็เสี่ยงต่อการถูกรถชนมากเมื่อกี้มาแบบ
ถูกค่ะ หนู
ทั้งหมาทั้งคนเนี่ย
อ่ะ อยู่ตรงนี้ก่อน
ก็จะจับได้ยากอ๋อ
ไหนดูฟันหน่อย
แผนถุงก๊อบแก๊ปของเรานี่ใช้ได้เลยแรงที่พามา แผนถุงก๊อบแก๊ปไว้